สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมที่นครฮัมบูร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
วันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อุตสาหกรรม พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2523 เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับการศึกษาเรียนรู้ มุ่งหมายให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป เรียนรู้และเข้าใจวิวัฒนาการของเทคโนโลยี ตั้งแต่ยุคที่บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง เป็นสังคมอุตสาหกรรมจนถึงปัจจุบัน ว่าสืบเนื่องเชื่อมโยงมาอย่างไร ทั้งยังจะได้เห็นภาพและเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของเมืองฮัมบูร์กและสภาพแวดล้อมของเมือง อาคารพิพิธภัณฑ์เดิมเป็นโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปยางเป็นของใช้ต่างๆ ชื่อบริษัทนิวยอร์กฮัมบูร์กกุมมิวาเรนคอมพานี สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในปีพุทธศักราช 2414 สมาคมผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ร่วมกันบูรณะอาคาร และเปิดให้สาธารณชนเข้าชมเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2528 ต่อมาปีพุทธศักราช 2533 สภาว่าการเมืองฮัมบูร์กมีมติเห็นชอบให้ยกระดับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นพิพิธภัณฑ์รัฐแห่งที่ 7 ของฮัมบูร์ก มีการบริหารจัดการในรูปแบบองค์กรสาธารณกุศล นิทรรศการที่น่าสนใจได้แก่นิทรรศการถาวรเกี่ยวกับประวัติโรงงาน แสดงเครื่องจักรที่ใช้ในอุตสาหกรรมยางที่มีขนาดใหญ่ เครื่องลงเวลาเข้าทำงานและเวลาเลิกงานของคนงาน นิทรรศการพัฒนาการอุตสาหกรรมโลหะ มีเครื่องผลิตเหรียญที่ระลึก อิสริยาภรณ์ และเหรียญตราต่างๆ เครื่องหลอมโลหะเป็นรูปร่างตามแม่พิมพ์ ที่ผู้เข้าชมทดลองทำเองได้ นิทรรศการเกี่ยวกับยางพารา แสดงพื้นที่ปลูกยางในภูมิภาคต่างๆของโลก อุปกรณ์ที่ใช้ในการกรีดยาง นิทรรศการแสดงอุปกรณ์สำนักงาน นิทรรศการพัฒนาการอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ แสดงเครื่องจักรยุคเก่าที่ยังใช้งานได้ เช่นเครื่องทำตัวพิมพ์และเรียงพิมพ์ และเครื่องพิมพ์ที่ใช้ลมดูดกระดาษ นิทรรศการการค้าและการขนส่ง เวลา 13:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องเซเนตโรงแรมแอตแลนติกเคมปินสกี้ฮัมบูร์กที่ประทับ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางนงนุชเพชรรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินนำนายเยอร์เกนคอมเพลินประธานสมาคมรัฐสภาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบญจมาภรณ์มงกุฎไทยในฐานะที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยเยอรมันและทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยที่สำคัญคือเป็นผู้ผลักดันงบประมาณเพื่อส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาด้านอาชีวศึกษาในประเทศไทยตลอดจนจัดสรรทุนการศึกษาให้นักเรียนไทยได้ไปศึกษาต่อที่เยอรมนีเป็นประจำทุกปีและด้านอื่นๆเช่นส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการเมืองระดับสูงผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและสนับสนุนกิจการของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินมาโดยตลอด แม้จะเกษียณอายุแล้วแต่นายเยอร์เกนคอปเพลีนยังเดินทางมาประเทศไทยเพื่อบรรยายทางวิชาการในมหาวิทยาลัยหลายแห่ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครฮัมบูร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
วันนี้เวลา 10:40 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตรเสด็จไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาศาลายาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมทรงเปิดงานนิทรรศการทันตสุขภาพเพื่อฟันที่คุณรักซึ่งคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสโมสรนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้นตั้งแต่ปี 2527 ปีนี้เป็นครั้งที่ 31 เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้นักศึกษาทันตแพทย์มีจริยธรรมคุณธรรมและจิตสำนึกการทำงานเพื่อชุมชนนอกจากนี้ยังเป็นการถวายราชสักการะและแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ในการนี้ประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดหนูน้อยฟันสวยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อปลูกฝังและรณรงค์ให้ผู้ปกครองเยาวชนให้ความใส่ใจในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆผู้สนใจสามารถร่วมงานได้จนถึงวันพรุ่งนี้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 11:30 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงนำคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมผู้บริหารสำนักงานปปส.และผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการและนิทรรศการระหว่างประเทศเพื่อผลักดันแนวปฏิบัติสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาทางเลือกสู่การปฏิบัติไปศึกษาดูงานณอาคารผลิตผลศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จัดตั้งขึ้นเพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแก้ไขปัญหาการปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอยให้กับชาวเขาเผ่าม้งด้วยการจัดตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยขึ้นในปี 2527 พร้อมทั้งส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผักและผลไม้เมืองหนาวทดแทนการปลูกฝิ่น อาทิผักกาดหอมห่อ ปวยเล้ง มะเขือเทศ อะโวคาโด สาลี่ องุ่น และเสาวรส สำหรับอาคารผลิตผลแห่งนี้มีกระบวนการผลิตทั้งหมด 4 ขั้นตอน ได้แก่การตรวจรับ ตัดแต่ง บรรจุ และจัดส่ง ซึ่งจะจัดทำผลิตภัณฑ์ใน 2 รูปแบบได้แก่ผลิตภัณฑ์ของสด เช่นผักและผลไม้สด รวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูป เช่นข้าวเกรียบแครอท คุกกี้กาแฟ และเห็ดหอมกรอบกระป๋อง สำหรับผลผลิตที่นำมาแปรรูปจะส่งออกไปจำหน่ายที่ศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันศูนย์แห่งนี้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ให้กับชาวเขาเผ่าม้งได้เป็นอย่างดี จากนั้นประทับรถยนต์ที่นั่งเสด็จไปม่อนแจ่มทรงฉายพระรูปร่วมกับคณะผู้แทนจากต่างประเทศที่เข้ามาร่วมประชุม ม่อนแจ่มเป็นพื้นที่สันเขาในเขตหมู่บ้านม้งอยู่ภายใต้โครงการหลวงหนองหอย มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 850 ถึง 1,460 เมตร ทำให้อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ภายในม่อนแจ่มมีแปลงปลูกกระหล่ำปลีและแปลงปลูกดอกไม้เมืองหนาว เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็น รวมถึงเยี่ยมชมวิถีชีวิตด้านการเกษตรของชาวเขาเผ่าม้ง เวลา 14:45 น.เสด็จไปห้องประชุม Imperial Hall 2 ส่งเข้าร่วมเวิร์กช็อปและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกับคณะผู้แทนจากต่างประเทศที่เข้ามาร่วมศึกษาดูงานโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงราย โครงการพัฒนาทางเลือกเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนไทยเมียนมา บ้านหย่องขาจังหวัดเมืองศาสตร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาทางเลือกในด้านต่างๆของแต่ละประเทศรวมถึงการขจัดปัญหายาเสพติด สำหรับการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนจะต้องพัฒนาควบคู่กันไปทุกด้าน ทั้งการให้การศึกษา สุขอนามัย และการชลประทาน เพื่อให้ประชากรในพื้นที่ต่างๆ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และไม่หันกลับไปปลูกพืชเสพติด จากนั้นเสด็จไปห้องประชุม Imperial Hall 1 ทรงเข้าร่วมรับฟังผลการประชุมกลุ่มย่อย ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนเป็นแนวทางให้ผู้เข้าร่วมประชุมแต่ละประเทศได้ผลักดันนโยบายการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนให้เป็นนโยบายหลักในการพัฒนาประเทศของตนสำหรับหลักการพัฒนาแห่งสหประชาชาติอย่างยั่งยืนมี 17 ข้อ ซึ่งข้อที่สนับสนุนหลักการพัฒนาแห่งสหประชาชาติอย่างยั่งยืนได้ชัดเจนที่สุดคือข้อ 16 ว่าด้วยเรื่องสันติสุขความมั่นคงและระบบการปกครองที่ดี วันนี้เวลา 14:15 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระล่วงโรจนฤทธิ์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6พระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระปฐมเจดีย์ชนิดพระธาตุเจดีย์หรือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสันนิษฐาน ว่าเป็นศิลปะสมัยทวารวดีเป็นปูชนียสถานสำคัญแห่งหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาได้เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทยแต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์เป็นครั้งแรกและมีการบูรณะดูแลมาโดยตลอดเพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งชาวต่างประเทศ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ